2โอเคครับขออีกรูปหนึ่งครับ1 2โอเค มาเลยมาเลยเลี้ยวมาเลย ขึ้นมาเลยครับขึ้นเนินมาเลย นั่นแหละแตะขึ้นมาเลย เยี่ยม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 ค่อยๆลงเบรกเบรกหน่อยเบรกหน่อยเลี้ยวซ้ายโอเคเก่งมากตามหลังพี่เลย โอเค ค่อยๆลงครับเบรกเลี้ยวซ้าย เดี๋ยวเราเลี้ยว ซ้ายซ้ายซ้าย หนุ่มคันแรกพ้นสบายสบายค่อยๆมาก้มหน่อยก้มหน่อย โอเคมาเลยมาเลยพ้นสบายสบายเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมไป ตามหลังพี่ก่อน ค่อยๆมานะหนุ่ม เอี้ยวเอี้ยวไปทางขวาหน่อยเบรกเบรกค่อยๆมาค่อยๆมา ปล่อยเบรกปล่อยเบรกซ้ายหน่อยค่อยๆเร่ง ปล่อยไหลมาปล่อยไหลมามาเลย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเบาเบาโอเคมา อีกอันหนึ่งจับแฮนด์ด้วยจับแฮนด์สองมือจับแฮนด์สองมือโอเค ตามหลังได้เลย เลียดมาทางขวานิดนึงครับชิดขวานิดนึง โอเคมาครับมา ค่อยๆครับคุณพ่อโน้มตัวลงไปเยอะๆเลยครับ เยอะๆเลยมาค่อยๆค่อยๆเร่งมานิดเดียวนิดเดียวเบาโน้มตัวมาอีกครับ นั่นแหละมาค่อยๆมา ค่อยๆครับ มาได้เลยนิดเดียวนิดเดียวพ้นพ้นพ้นสบายสบายมาเลย นั่นแหละมา โอเค บิดซ้ายมาหน่อยครับบิดซ้ายมาหน่อยบิดแฮนด์ซ้ายมาครับมา แขนลงนิดนึง มาครับมา ค่อยๆมาครับค่อยๆมา ลำบาก อะไรนะ ลำบาก <laughs> ค่อยๆมาครับ มา พ้นครับพ้นค่อยๆค่อยๆค่อยๆเร่งคงที่มาโอเค นิดนึงนิดนึง อ๋อโอเค
สนามขับขี่รถ ATV แห่งเดียวในกรุงเทพครับ Bangkok ATV Adventure ครับผม อยู่สุขสวัสดิ์30 ครับ เริ่มต้นประสบการณ์กับการขี่ ATV ครั้งแรกได้ที่นี่ที่เดียวแห่งเดียวในกรุงเทพครับผม ที่นี่อนุญาตให้ น้องๆอายุ 5 ขวบครับ สามารถขับขี่ได้ด้วยตัวเองครับผม ทางเรามีครูสอนมีสตาฟคอยดูแลตลอดระยะเวลาการเล่นครับ สำหรับที่นี่ครับเป็นสนามนะครับเป็น track นะครับ ระยะทาง 1 รอบ 700 เมตรครับผม ให้ขับขี่ทั้งหมด 5 รอบสนามครับ รวมแล้วก็ 3 กิโลกว่านั่นเองนะครับ ทางเรามี ทุกรูปแบบครับ มีเนิน มีข้ามสะพาน มีลอดใต้ต้นไม้นะครับ แล้วก็มีขับขี่ในสนามป่านะครับ ใจกลางกรุงเทพ บรรยากาศดีครับผม อากาศดี ธรรมชาติสุดๆเลย น้องๆหลายคนที่มาขี่ ATV ที่ Bangkok ATV Adventure แล้ว สามารถไปขับขี่สนามอื่นได้อย่างปลอดภัยแน่นอนครับ